Action.
สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
ตอนนี้นะคะมี่ก็มาอยู่กับนักแสดงหนังสั้นเรื่องลิปเดงนะคะ เราจะให้ทุกคนมาแนะนำตัวแล้วก็บอกกันนะคะว่าใครเล่นเป็นบทอะไรในเรื่องกันบ้างนะคะ
ค่ะ ชื่ออลิสาอรุณาฮิรันนะคะ รับบทเป็นกมลมาศค่ะ
ค่ะ ชื่อศรีพรายจันเป็งนะคะ รับบทเป็นครูมนทนาค่ะ
ค่ะลุลาจันทร์ศรีค่ะ รับบทเป็นเบลค่ะ
อ่าแล้วอย่างเงี้ยนี่ได้ข่าวมาว่าหนังเรื่องเนี้ยเนี่ยเป็นหนังผีด้วยนะคะ แล้วก็คนที่แสดงเป็นผีอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนี่เองค่ะ พี่ส้มนะคะรับบทเป็นกมลมาศรู้สึกยังไงบ้างคะที่ต้องเล่นเป็นผีเนี่ย
ก็เราก็รู้สึกไปตามเนื้อเรื่องของเราเลยนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นผีที่ไม่ spoil ดีกว่า เดี๋ยวต้องไปดูในลิฟต์นะคะ
อืม spoil เยอะไม่ได้ spoil เยอะไม่ได้
นะใช
แล้ว
อื่ ม
มันยากไหมแบบที่จะต้องแบบมาเล่นเป็นผีเราต้องแบบไปทำความเชื่อหรือว่าไปดูหนังผีเยอะๆเพื่อที่จะแบบให้เราอินกับตัวละครไหมคะ
จริงๆไม่ได้ยากมากเลยนะคะ เพราะว่าทาง C-HOT ของเราเนี่ยค่ะเขาจะมีคลาสให้แล้วก็สอนแล้วก็เขาก็จะเหมือนกับเรา audition ไปในตัวด้วยแล้วก็
อืม
จะได้บทที่เข้ากับ character เรามากที่สุดเลยค่ะ
เรียกได้ว่าใครมา C-HOT เนี่ยก็จะได้บทที่เล่นเป็นตัวเองนะคะไม่ยากเลยและอย่างเงี้ยบทเบลเนี่ยค่ะที่พี่ลุลาเล่นเนี่ยรู้สึกยังไงรู้สึกว่าได้เป็นตัวเองในบทไหม
ใช่
ก็รู้สึกว่าได้เป็นตัวเองในบทค่ะ ก็รู้สึกเปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ คือในเรื่องของเบลนะคะ ก็คือมันตรง character หนูอยู่แล้ว ก็เล่นออกมาได้ดีค่ะ ก็ตรงบทบาทมาก
เพราะว่าเราเป็นคนร้ายๆเนาะ
ใช่ ร้ายร้ายร้ายๆแต่
ร้าย
ร้าย
ก็สวยค่ะ
คุณหนูร้ายๆคุณหนูสวยๆร้ายๆใช่ไหม look character ของเขา
ๆแล้วบทครูมนทนาเนี่ยมีความยากความง่ายยังไงกับบทบ้างคะ
โอ้โห สำหรับบทครูมนทนาเนี่ยนะคะ บอกเลยค่ะว่ายากมาก
อืม
แล้วก็เป็นการเล่นครั้งแรกด้วยนะคะ ซึ่งต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทางค่าย C-HOT Entertainment นะคะ ที่ให้โอกาสเจี๊ยบได้ทดลองมา cast บทของครูมนทนานะคะ แล้วก็ได้มาเล่นเรื่องนี้เป็นในบทของครูมนทนาค่ะ ซึ่งมีความยากเนี่ยคือยากแค่ไหนต้องรอติดตามชมนะคะ
อืมอันนี้คำถามส่วนตัวเลยค่ะอยากรู้ว่าตอนที่ถ่ายเนี่ยตอนที่ถ่ายเบื้องหลังตอนที่เรายังไม่ได้เข้าซีนเราเนี่ยแต่ละคนทำอะไรกันบ้างระหว่างรอเข้าซีน
โอ้คืออย่างกมลมาศเองนะคะ ก็เราซ้อมหนักมาก เราซ้อมคนเดียวจนเหมือนแบบคนอื่นเขาอาจจะมองเราเป็นคนบ้าแต่จริงๆเราแบบเราทุ่มมากๆในเรื่องนี้ใช่
สติยังครบถ้วน
<laughs> ยังครบอยู่แล้วก็หวังว่าทุกคนแบบจะ
<laughs> ยังครบอยู่
enjoy กับบทของเราด้วยแล้วก็ทั้งเรื่องเลย
อื แล้วครูเจี๊ยบล่ะคะ
โอ้โห ทำการบ้านหนักกว่าน้องๆทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าทำการบ้านหนักมากเลยค่ะ บอกเลยว่า ของน้องเนี่ยบอกว่าถือบอกว่าซ้อมอยู่คนเดียวนะเหมือนคนบ้า ของคุณเนี่ยบ้ายิ่งกว่าอีกนะคะ ถึงขนาดว่าต้องอัดคลิปแล้วก็ฝึกดูตัวเองอะค่ะว่าเฮ้ย
ดูตัวเองไปเลย
ถูกต้องค่ะว่าเฮ้ยเราที่เราส่งไปเนี่ยเราฝึกมันผ่านไม่ผ่านใช่ไหมคะว่าทำการบ้านหนักมากอะไลน์ ถือว่าเป็นร้อยรอบเลยนะ
อ๋อ
คือหนักสุด
กว่าจะได้ออกมาแต่ละอย่างทุกคนก็ทุ่มเทกันมาก
งานยากมากๆ เพราะว่าบทของครูมนทนาเนี่ย เป็นบทที่ยากมากด้วย
แล้วพี่ลุลาเนี่ยยังไม่ถึงคิวตัวเองรอเข้าเซตเนี่ยทำอะไรบ้างระหว่างเรา
โอ้โห ก็อ่านบทเลยค่ะ เวลาว่างนี่คือต้องอ่าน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 คือบทหนึ่งนี่อ่านวนซ้ำหลายรอบมากกว่าจะได้ออกมาฉากหนึ่งก็ผิดเยอะอยู่นะ แต่ก็แก้ใช่
ก็ต้องแก้ อืม
ไม่มีเวลาว่างเลยอะบอก ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่า
แต่ก็ทุ่มเทกันทุกคนเลยนะ
อืมใช่
ใช่
บอกเลยค่ะ
ตั้งใจมากค่ะกับเรื่องนี้
เรื่องนี้คือแบบน้องๆทุ่มเทตั้งใจกันมากๆนะคะ กับหนังเรื่องนี้ ลิปแดงเรื่องเนี้ย โอ้โห ตั้งแต่บทผี บทครูมนทนา น้องเบล
บทนักเรียน
บทนักเรียน ทุกๆ ทุกทุกๆ ตัว
ตัวละคร
อ้าวเรา spoil ไปเยอะแล้วเนี่ย
ละครเล ย
เอ้ยไม่
คือแบบว่าทุ่มเทสุด
ใช่
อืม
ๆ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยแอบได้ข่าวมาว่าพี่ลุลาเนี่ยก็มีผลงานในวงการบันเทิงมาบ้างแล้ว
อ่ะใช่
มีความยากง่ายยังไงบ้างที่มาเล่นหนังธรรมดากับหนังผีเนี่ยมันยากกว่ามากไหม
ก็ไม่ได้ยากมากนะคะ ก็สำหรับลุลาก็คิดว่าเหมือนเราเปิดประสบการณ์ใหม่คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน
ก็ได้แสดงความ
ได้แสดงใช่
อีกบทบาท
สามารถ
อีกบทบาทหนึ่งของตัวลุลาก็คือ
หนึ่ง
นั่นแหละค่ะ
มาเจอผี
ก็ไม่ยาก มาเจอผี
ใช่มาเจอผีในเรื่อง
แต่มันเราก็ต้องทำความเข้าใจกับบทบาทตัวนั้นก่อนอ่ะ ใช่
อืม
ว่ามัน ยากง่ายมากแค่ไหน เราทำออกมาได้ดีแค่ไหน
อ่า
ใช่
บอกมากไม่ได้นะ spoil มากไม่ได้
แต่ทุกคนไม่ดูกันหรือรู้หมด
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ เพราะว่าถ้า spoil เยอะเดี๋ยวคนจะดูกันเยอะเกินไปไง
แต่หนังสนุกมาก ใช่
<laughs> เพราะว่าเรื่องนี้คือแบบว่า พลาดไม่ได้ บอกได้คำเดียวว่าพลาดไม่ได้จริง
ใช
นักแสดง่ทุกคนเต็มที่กันมากๆนะคะ
ๆใช่ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยทุกคนมีแบบเป้าหมายในใจไหมว่าหนังออกมาแล้วอยากให้ไปในทิศทางไหนกันบ้าง
คือเราอยากให้ทุกคนเนี่ยดูให้จบแล้วก็ อยากให้แบบ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะเพราะว่าเราทุกๆคนเลยมี
อืม
คือใช้ความพยายามมากๆทุ่มเทมากๆแล้วก็มีแบบอาจจะมีตอนถัดๆไปที่แบบถ้าสมมติว่ายอดวิวมันดีขึ้นเนาะเราก็อยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้
ใช่
ก็ยังไงก็ขอฝากผลงานของทางค่าย C-HOT Entertainment ด้วยนะคะ กับหนังสั้นเรื่อง
ลิป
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 แดง
แดงค่
แดงค่ะ
นะคะ
ะ
ถ้ากระแส feedback ดี กระแสตอบรับดี อาจจะมีภาคต่อไป ซึ่งมันอาจจะแบบตื่นเต้นมากกว่าเดิม
ใช่
ทุกคนก็ต้องคอยติดตามแล้วก็กด
ใช่
ใช่ค่ะ
ไลค์กดแชร์ไปเรื่อยให้ยอดมันถึง
ฝากเลย ใช
ใช่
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 EP 2ต้องมาแล้วไหมอะ
ใช่ต้องมา
อ้า
ต้องมาแล้ว
แล้ว
ว spoil spoil ไม่ได้แล้วนะเนี่ยถือว่า spoil
คนไม่ดูหนังกันแล้วเนี่ยดูสัมภาษณ์จบแล้ว ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามหนังเรื่องลิปแดงด้วยนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็หวังมากๆเลยว่าทุกคนจะ enjoy กับหนังของเรานะคะ
ใช่ ค่ะ ขอฝากผลงานของ ทางค่าย
ค่ะ
C-HOT Entertainment ด้วยนะคะทุกคนกับหนังสั้นเรื่อง
Entertainment
ลิปแด
ลิปแดงค่ะ
ง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย